กับภาพบรรยากาศปั๊มน้ำมันภูเรือนะพี่มากี่ครั้งก็ยังนึกถึงเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ตำราว
ตำปูปลาร้า
ไม่ใช่ครับปูปลาร้า อันนี้ตำแตง
ใช่อันนี้ถูก
ถึงถึงเป็นครับเราก็มาถึงที่พักของเรานะครับ ชื่อกิ่งบุญรีสอร์ทนะครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้จะให้ร้ายใคร เนื้อหาในคลิปวิดีโอมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เช่น เรื่องลามก ดื่มสุรา ดูดบุหรี่ เป็นต้น บุคคลอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด ท่านผู้ชมทุกท่านควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกันอีกเช่นเคย สำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี การไปเที่ยวนะครับ อำเภอด่านซ้ายงานผีตาโขนนั่นเองนะครับแล้วก็ ไม่รู้ทำไมงานผีตาโขนถึงกลายเป็นงานรถซิ่งก็ไม่รู้ครับเช่นเคยเราก็มากับ มอสสไลด์ออนนะครับไม่ได้มารับงานนะครับตอนนี้ไม่ได้มารับงานก็คือมีแต่รถพี่น้องกัน
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go, go.
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงปั๊มน้ำมันปตทที่อยู่อำเภอภูเรือแล้วนะครับคือตรงนี้จะเป็นจุดศูนย์รวมของนักเดินทางแล้วก็สายรถอย่างพวกเรานะครับเดี๋ยวมาดู สี่ อาร์ สี่ สไลด์ออนของมอสกันนะครับเขากำลังแบบ นี่กำลังถอยลงเลย จะเอาลงกันตรงนี้นะครับ เจ้าของรถก็มากันครบทุกคนแล้ว เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์นุดีกว่า เป็นไงเมื่อคืน
ยอดมากเลยครับ
อ๋อ
โดนไป กลมเดียว รู้เรื่อง
อ๋อหนึ่งช็อต
จอด
หนึ่งช็อต
จอด
แล้วก็ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ welcome drink รู้เรื่องเลยครับ
เออ welcome drink welcome drink แต่อีกคนหนึ่งโดนไปหนึ่งช็อตกับอีกครึ่งหนึ่ง
อ๋อ ครึ่งหนึ่งก็เรียบร้อยหลับอยู่ในรถ
ไม่รู้เรื่องบอกไปเข้าห้องน้ำก็
ภาษาเทพมาเลย
ภาษาเทียบ แต่ดีดีดีนะที่ เราจับใจความได้ อะครับมาดูรถกันเพราะว่าเสี่ยมอสเบิ้ล มอสสไลด์ออนจะเอารถนะครับ รถสไลด์นะครับติดต่อได้ครับตามเบอร์นี้ มอสสไลด์ออนอย่างที่เราบอกไว้ในคลิป ที่แล้วไป อันนี้มางานส่วนตัว เป็นไงบ้างครับเสี่ย
มันนอนไม่พอครับ
ยังนอนไม่พอแต่ทำงานได้ใช่ไหมครับวันนี้
ได้ได้ได้
ขับได้ใช่ไหมครับ
ได้
ถ้าไม่ได้พี่ขอขับนะ นะครับ ขับขี่ปลอดภัยนะครับอย่าลืมทำพรบรถด้วยนะครับทุกคันนะครับผมรับครับวันนี้ยังรับอยู่ทำพรบเลยนะ
ทำทำที่ไหนทำที่ไหนทำที่ไหนบอกหน่อย
ตลอก็เจริญครับ สาขาหนึ่งและสาขาสองนะครับ
ตัวสำรองค่ะ เป็นได้แค่นี้
เป็นได้แค่ตัวสำรองนะครับเป็นได้แค่มือสองภาพบรรยากาศปั๊มน้ำมันภูเรือนะพี่มากี่ครั้งก็ยังนึกถึงเหมือนเดิมนะครับ
เหมือนเดิม
วันนี้ดีมดำพี่ว่าไงครับจะ เอาสัก
เราเอารถมาซื้อของกับซื้อกับข้าวครับ
อ๋อเราไม่ได้มากินใช่ไหม
ก็มาดื่มมากิน มาเที่ยวบรรยากาศ
ดีมดำพี่คิดว่าดีมดำพี่นี้จะ เอาสักเท่าไหร่ดี
อะไรแบบไหนอ่ะ
ก็ ก็แบบว่าเราจะกินกินคันในถาดเนี่ย
เห็นเห็นไหมในถาดอ่ะผมเก็บหมดแล้วครับนะ
คือดีมดำในถาดเก็บหมดแล้ว
โนหนึ่งครับโนหนึ่งโนหนึ่งโนหนึ่ง
อ๋อแล้วแล้วแล้วเนี่ยเก็บเก็บหมดใช่ไหมครับ
โอ้ได้แล้วได้ตลอดเลย
เจ้าของรถพูดเองนะครับ <laughs> นี่เราก็มาแวะกินข้าวที่ไก่ย่างวิเชียรบุรีนะครับที่ติดกับปั๊มที่เราปั๊มภูเรือที่เราจอดเมื่อกี้นี้น่าจะเป็นเจ้าแรกของร้านนะครับเพราะว่าโล่ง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 หมดเลยตามนี้นะครับเมนูแนะนำเรา ตามตีนไก่ซุปเปอร์ตีนไก่คอหมูย่างน้ำตกตำแตงตำแตง
ไม่ได้เอาบรรยากาศกินแล้วก็ไป
ตำแตง
ลำแตง
เผ็ด
เผ็ดเปรี้ยว
เผ็ดพอดี มีไม่เผ็ดพอดีกับเผ็ดมาก
เผ็ดจนกินไม่ได้
เอา <laughs> เผ็ดมากเหรอ
เออเผ็ดเผ็ดพอดี
พอดี
เผ็ดพอดีไอ
หนึ่ง
เปรี้ยวด้วย
เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ช่องตำแตง
เปรี้ยวเปรี้ยวใส่คำว่าเปรี้ยวด้วย
Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb. I ain't
อันนี้
กินไม่หมดหรอก
แกงส้มกระดูกอ่อน
ไม่ใช่ ต้มแซ่บ
อ๋อเหรอ อันนี้ตำราว
ตำปูปลาร้า
ไม่ใช่ครับปูปลาร้า อันนี้ ตำแตงถือถือเป็นว่าถือถือเป็นว่าเนี่ย อันนี้คือกล่องข้าวน้อยข้าแม่นะครับ พร้อมกับไข่นกกระทาอันนี้
ซุปเปอร์มาร์เก็ต
ผักสดจากที่ไร่ใช่ไหมครับ อ๋อใช่ด้วยใช่ด้วย อันนี้ ต้มยำตีนไก่น้ำข้น
ต้มแซ่บซุปเปอร์
ไก่ย่างวิเชียรบุรี ที่ภูเรือ อันนี้น้ำตกหมู สูงจากน้ำทะเลเท่าไหร่นะ
น้ำทะเลมันไม่ได้สูง น้ำตก
โอเคครับ น้ำตกหมูที่ไม่สูงจากน้ำทะเล
ปลูกมาจากเทือกเขาหิมาลัย
รู้แล้วทำไมช่องนี้ไม่ดังสักที เลื่อยเปื่อย
เสือร้องไห้ คอหมูย่าง
ถ่ายรูป
อันนี้คือคอหมูย่างนะครับที่
ทุกคน
ดูจากสีสันแล้วน่าจะเด็ดมากนะครับ
โอ้หิวบอก
รับประทานอาหารเช้าด้วยกันนะครับ กับเมนูหลากหลาย ในที่สุดพวกเราก็ เรียบร้อยครับในการกินอาหารเช้า ต้องขอขอบคุณเจดาครับที่เป็นเจ้ามือเลี้ยงอาหารเช้าในค่ำคืนนี้ครับ แล้วก็ขอขอบคุณ สำหรับเจดาที่สนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่างใน
คลิปนี้
วันนี้ในทริปนี้ของวันนี้วันที่วันเสาร์นี้นะครับ ตั้งแต่ค่าเหล้าจนถึงอาหารที่พักการกิน
โอ้เอาถึงขนาดแล้วผมขาดแล้วดีเรา
จิตปาถะ
โอ้
ค่ากางเกง
ตัวตัวห้ามเมาด้วยตัว
เมาฟรีลูกหมาป่าแล้วผมเนี่ย
ค่าข้าว ค่าเหล้า
เต็มที่เลย
ค่าอาหารที่พัก กางเกงนงกางเกงใน ค่าจิตปาถะนิสติอะไรทุกอย่างเจดาจ่ายหมดครับ เจดาวัชภาครับขอบคุณมาก
เด็กเอ็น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 
เด็กเอ็นเจดาก็จ่ายครับ
อ๋อ
เจดาน่าจะจ่ายเด็กเอ็นไปสามหมื่นกว่าครับ
นี่ดูมือด้วย
โอ้ย
ออกนอกหน้ามากเลยเด็กเอ็นเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นครับ
นะครับ เอาลงเอาลงลองสนามก่อนครับ
อ๋อลองสนามสนาม หน้าสัมผัสก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ ว่ามันจะผ่านไหม
รู้สึกว่าเสี่ยมอสจะไม่อยู่กับร่องกับรอยแล้วครับตอนนี้
ใช่ครับแล้วนอนไม่เต็มอิ่มเลย
แล้วแล้วเราจะนอนกันตอนไหน
น่าจะรอนอนทีเดียวเลย
อ๋อนอนตอนเที่ยง
ตอนกลับวลิต
ตอนโอ้โห คนอะไรครับไม่นอนสี่สิบแปดชั่วโมง
หาเก้าอี้นั่ง
และแล้วครับท่านผู้ชมครับเราก็มาถึงที่พักของเรานะครับ ชื่อกิ่งบุญรีสอร์ทนะครับห้องพักโรงแรมก็ดูโออาหรูหรา ว่าไงครับฟ้าเป็นไง บรรยากาศ
โอ้
สถานที่เราเป็นไงบ้างฮะ
บริการบริการดีเยี่ยมเรามากเลย ก็คือตอนนี้ก็เพิ่งฟื้นนั่นแหละ โดนพี่เก่งมอม อืม เพิ่งฟื้นนะเนาะ ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ใช่ ขอไปตั้งสติก่อนนะเนาะ
กิ่งบุญรีสอร์ท
อืมที่ไหนครับเนี่ย
กิ้งบุญรีสอร์ท
ก็ที่ที่เราอยู่นี่แหละ ก็นี่แหละที่เราอยู่นี่แหละกิ่งบุญรีสอร์ท
เหรอครับ ว่าผมไม่รู้ชื่อแต่ผมมากับน้องเขา ผมมาใส่มากับน้องผมไม่รู้ครับผมเพิ่งมานั่งเมื่อกี้ครับ
โอ้แต่ดูเสื้อพี่เนี่ยจะซัดกันมาเลยใส่กันมาแรงนะ
ฝุ่นมันเยอะชามคิดดู
เดี๋ยวเดี๋ยวแดดไม่มีบางคน ทีมงานบ้านหนองกรุงครับ
สวัสดีครับ
นะฮะ เอาค่ายลูกเสือ ยังไงครับกับที่พักประทับใจไหมฮะ
โอ้โหนอนกลางดินกินกลางทรายครับ
เต้นพริกไทยลอย
โอ้ยเว้าเว้าเว้าความจริงไปเลย เอามืออื่นเขากับเมื่อแล้วมืออื่นเขากับเมื่อแล้ว
ไม่ไม่เน้นนอนครับผม เน้น
โอ้
เน้นเดินไม่เน้นนอน
ไฟลุกบึมบัมบึมบัม มันยาดภาพเลยคันภาษาบ้านเฮาเอิ้นมันยาดภาพเลย เฮ้ยอย่าอย่าไปเฮือนเพิ่นซื้อแย่งนะกินเนี่ย เว้าบ่เข้าหู โอ้
อาหารเที่ยงครับ
เหล็กปิ้งไหมเตาปิ้งไหม
ไม่มัดเลยพี่
ไม่เมิดท่านนี่ก็ไม่ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ครับฝั่งกลางเต็นท์ ฝั่งกลางเต็นท์นอนครับ มาดูนายทหารของเราครับ
อยู่ใกล้นั้นไม่ได้
พี่
เฮ้ยเท่เป็นไง What's up What's up What's up
พี่มีปัญหา แล้ว
What's up man What's up What's up โอ้ยโซนแห้งไร
พี่ พี่ มีปัญหาแล้ว
ปัญหา
กางเต็นท์ไม่เป็นนี่
มันจะไปยากอย่างซีดอ้อ
ฮะ
ซีดอ้อ เอ่อ
ใช่อ่ะ
อันนี้เป็นอย่างก้อนนี่เต็นท์เทศบาลมาเรื่องไหนเนี่ย
สามก็เก็ต
โอ้ นี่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  เมื่อกี้นี่เขากำลังย่างหมูกันเลยนะครับแล้วก็ย่างเสร็จแล้วก็เอาใบกระใบกะเพรานี้ไปผัด มาเมืองสองคนนี้แบบนี้ เนี่ยอะไรเนี่ย คุณไปจ่ายค่ากางเต็นท์หรือยังครับเนี่ย
ใจเรียบร้อยจ้า
สามร้อยรวมอาหารเช้านะ
ต้องห่างไกลผู้คนเพราะว่าคืนนี้เราจะมีศึกหนักนะเนาะ ร้อนอ่ะ
เนาะบงขนบงขน
ฮะ ไหน
ยังไม่เห็นเลย
ก็กลัวนะหมายถึงหน้ามันเต็มต้นนั้นอันนั้นน่ะเห็นไหมดำๆอ่ะเต็มเลย
โกกก มาเต็มกกโพกกโยเลย
เออเต็มมันเต็มกกเลยพี่มันเต็มกกนั้นเลย
พี่
โอ้โห
มันเต็มกกยางเลยเอาครับเดี๋ยวเรา พักผ่อนกันสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วค่อยมาดูกันว่าเราจะพบเจอประสบการณ์อะไรใหม่ๆในข้างหน้าไป ไป
ไป
ปีนี้คุณจะกิน เอส อาร์ ไหมครับ
ไม่ไม่มีรถคันไหนที่จะมันอยู่ในมือผมได้ครับปีนี้ผมไม่ได้เอามาด้วยครับ
โอ้แล้ว ซี บี น้ำเงินอ่ะจะกิน เอส อาร์ ไหมครับวันนี้
มันมันมีเทคมันไม่แรงครับ
มันไม่แรง ได้ยินข่าวว่าลองลอง L นี้สเตอร์รูดเลยเหรอครับ
ครับผม
โอ้แรงจัด
ตัดครับ
แรงจัดจนสเตอร์รูด
ใช่ครับ
หรือว่าสเตอร์มันก็จะหมดแล้วครับ
ไม่ครับมันหนักหำผม
ตอนนี้นะครับพวกเราก็จะเอารถไปขับ รถเล่นกัน งานมันไปทางไหนนะ งานมันไปทางไหน
จักแล้ว มันตรงไปเรื่อยบอกไปทางบอก
ไอ้พี่อยู่หน้าปั๊มน้ำมันพีทีอ่ะมันต้องตรงไปบ่หรือยังไง ตรงไปจนถึงสามแยกแล้วเลี้ยวซ้ายใช่ไหม โอเคโอเค โอเคโอเคเดี๋ยวโทรหาใหม่ ช่างเท่ช่างเท่ โอเคช่างเท่กับซีดีครับ จบเลยละ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go.